สวัสดีค่ะทุกคนก็อันนี้คือแบบตื่นแต่เช้ามากนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงแล้วนะคะ แล้วจริงๆคือตื่นมาตั้งแต่ 7 โมงนะคะ แบบมาแต่งหน้าทำผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีไปงานรับปริญญาเพื่อนกันนะคะ ซึ่งเพื่อนเราสองคนเนี้ก็คือรับคนละวันนะคะ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใกล้ออกจากบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องไปรับดอกไม้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานค่ะ นี่ก็คือรับของ AUT นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็เรียน AUT อยู่ก็เดี๋ยวรับอีกทีนึง bye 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 ให้กล้องหน่อย เห็นไหมอะ เข้ามาใน hall แล้วนะคะทุกคน หมายถึงว่าเข้ามาข้างในแล้ว แต่ว่ากำลังจะเดินเข้าไปใน hall คนเยอะมาก
We are about to welcome our graduates from Te Ara Pakihi, Te Ohanga me Te Ture.
Ravisara Kurosawa. Amy Jane Ross.
ครับ ทุกคนคะตอนนี้เราเปลี่ยนมากินที่ร้านพาสต้านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ร้าน Candy Shop คือคนเยอะมาก แล้วก็รออาหารนานมาก อันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาร้านพาสต้าที่แบบว่าค่อนข้างฮิตในย่านนิวมาร์เก็ตเหมือนกัน ก็เลยมาลองกินดูเป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อกี้สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไงนะคะ Morning ค่ะทุกคนนี่คืออีกวันหนึ่งนะคะ ภาพเดจาวูเวอร์คือก็รับอีกคนนึง ดอกไม้อันเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เปลี่ยนชุดเปลี่ยนวันเฉยๆ คือเมื่อวานแบบ ไม่ไหวจริงๆ คือพอกินข้าวเสร็จคือกลับบ้านคือแบบน็อกเลยแบบไม่มี energy แล้ว อันนี้ก็เลยแบบเอาใหม่แบบใหม่แบบสับก็เดี๋ยวจะเข้าไปใน hall เหมือนเดิมนะคะ เจอกันใน hall นะคะ
Pakanan Hiranat.
Madison Abby Grace Honig.
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาที่ร้านราเมงนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโต๊ะก็คือต้องรอประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าเรามาช่วงแบบตอนเที่ยงด้วย
เจ็บขาหรือเปล่า
Volcano roll with Wakana mayo. With tropical.
จริงๆมี10 คนกันด้วย แต่กูว่าทุกคนอยากทำงาน
ฮัลโหลทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบ quick update กันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานมาก แล้วก็แบบห่างหายไปแบบนานเลยจริงๆ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าแบบว่าปีที่ผ่านมากลับไทยนะคะ แล้วก็รับปริญญาด้วย แล้วก็แบบว่าตอนแรกก็ว่าจะทำงานนู่นนี่นั่นแต่ก็แบบกลับไทย แล้วก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะเรียนต่อนะคะ ก็คือมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราลืมดูแลตัวเองไปนิดนึง คือรู้สึกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างแย่นะคะ เพราะว่าแบบว่าลืมดูแลตัวเอง ลืมดูแลผิวหน้าผิวกาย คือลืมทุกอย่างเลยทุกคน คือแบบค่อนข้างโยมค่อนข้างโทรมมากนะคะทุกคน คือช่วงที่กลับไทยเนี่ยก็คือแบบว่ามีสิวขึ้นด้วย คือคงคิดว่าแบบเราอยู่แบบต่างประเทศมาแบบนานแบบประมาณ 3 ปีที่ไม่ได้กลับไทยเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าสภาพผิวอาจจะไม่ได้แบบกินกับอากาศที่ไทย ก็เลยแบบสิวผดขึ้น สิวอุดตันขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากนะคะ เพราะว่าตอนที่เรากลับไทยเราก็แบบใส่หน้ากากด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่า ปกปิดแค่ตรงนี้คือตรงเนี้ยตรงหน้าแก้มอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากแต่คือตรงหน้าผากคือค่อนข้างมีปัญหานะคะ ก็คือแบบว่ามีสิวอักเสบขึ้นสิวผดขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคือเราคงลืมดูแลตัวเองไปจริงๆเราคนไม่ได้แบบระวังอะไรขนาดนั้น แล้วแบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้มากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่แบบไม่ได้อยู่ใน track ของตัวเองเลยนะคะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเราควรแบบกลับไปแบบ back to routine เดิมอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ตัวช่วยตัวหนึ่งมา ตัวช่วยของเรานะคะก็คือตัว La Roche-Posay นะคะ Effaclar Serum ตัวนี้นะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยก็อยู่ใน skin care routine ของเราด้วย เราก็ใช้เซรั่มตัวนี้ตอนกลับไทยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้แบบอย่างต่อเนื่องเลยแบบกลับมานิวซีแลนด์ก็ยังใช้เซรั่มตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้สลายสิวอุดตันแล้วก็จบต้นตอปัญหาของสิวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัวนี้ได้ใส่ส่วนผสมของ LHA ที่จะช่วยสลายสิวอุดตันและผลัดรอยดำรอยแดงจากสิว Salicylic Acid ที่จะลดการสะสมของแบคทีเรียในรูขุมขน และ Glycolic Acid ที่ลดความรุนแรงหรือสิวอุดตันที่กลับมาเกิดขึ้นในอนาคต และทางแบรนด์ก็ได้มีการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าจะทำให้สิวอุดตันลดลงถึง 52%และนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 ที่จะช่วยลดการระคายเคืองของสิวไปในตัวด้วย
แล้วตัวเนื้อเซรั่มตัวเนี้ยทุกคนคือมันแบบทาง่ายมาก คือเนื้อเซรั่มมันจะเข้มข้นใช่ไหม แต่ว่าทาง่ายซึมง่ายบางเบามากๆ คือตัวเนี้ยเราจะทาทุกคืนก่อนนอนนะคะ แล้วก็บางวันก็จะทาตอนเช้าด้วย เพราะว่าแบบช่วงไหนที่แบบสิวอักเสบขึ้นค่อนข้างเยอะ หรือว่าขึ้นแบบแดงๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าทาตอนเช้าก่อนแต่งหน้าด้วย ซึ่งคือสามารถทาตอนเช้าได้สำหรับเรา คือมันไม่ได้แบบรบกวนเมคอัพอะไร ก็คือสามารถแบบทาเสร็จแล้วก็แบบแต่งหน้าต่อได้เลย ผลลัพธ์จากการใช้เซรั่มตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคนคือสิวผดแล้วก็สิวอุดตันเนี่ยคือลดลงอย่างเห็นได้ชัด พอสิวอุดตันลดลงเนี่ยสิวอื่นๆก็จะไม่ขึ้นตามมานะคะ แล้วก็สิวอักเสบที่มายมีเนี่ยก็คือยุบลงไวมากๆ แล้วก็แห้งลงไวมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะทิ้งรอยไว้นะ แต่ว่าถ้าเราใช้อันเนี้ยต่อเนื่องใช่ปะรอยสิวของเราก็จะจางลงไวกว่าเดิมนะคะ ทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีส่วนผสมของการผลัดเซลล์ผิวไปในตัวด้วย ส่วนตัวก็เลยจะชอบเซรั่มตัวนี้มากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์กับเรามาก จริงๆก็คือตัวเนี้ยมันอยู่ในแบบ routine ของเราอยู่แล้วใช่ปะแต่คืออย่างที่บอกว่าแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราแบบ lose track ไป คือไม่ได้แบบ ดูแลตัวเองเลยนะคะ ทุกคน พอหยิบกลับมาใช้เนี่ยก็คือรู้สึกชอบมาก แล้วก็ตอบโจทย์กับสภาพผิวของเราที่แบบเปลี่ยนแปลงหนักมากๆนะคะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าเซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์กับเรามาก แล้วก็มีเพื่อนเราเหมือนกันที่แบบว่ามีปัญหาเดียวกันเหมือนกันเลย แบบว่าสิวชอบขึ้นที่เดิมเนี่ยใช้ก็คือเห็นผลเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแนะนำทุกคน ถ้าใครมีปัญหาเดียวกันเนี่ยก็อยากให้ไปลองใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดคลิปนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Westfield Newmarket นะคะ ก็คือว่าวันนี้เราจะมา Christmas Shopping กันนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินแบบว่าในห้างก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินข้างนอกด้วยนะคะ
นี่มี40ลูก ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแบบมาลงบน ที่พื้นอะ
ซึ่งมิกกี้เมาส์คือลด20เลยนะคะทุกคนแล้วคือแบบถ้าซื้อชุดนอนก็คือได้กล่องนี้น่ารักมากแก คนคือเทียนอันนี้คือหอมมาก คือแบบมันหอมแบบหอมมาก หอมเหมือนแบบซักผ้าเสร็จอะไรเงี้ย
สีดำปกติแล้วปะล่ะ
outfit เราในวันนี้นะคะทุกคน แบบธรรมดามากแบบชิลเวอร์คือไปกินข้าวแบบแป๊บเดียวจริงๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะขับรถออกไปรับเพื่อนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แบบ late มากๆแล้วประมาณแบบ5 โมงจะครึ่งแล้วทุกคนลืมดูเวลาก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปนะคะ แล้วก็อาจจะ vlog ในโทรศัพท์แทนนะคะ
มาถึงที่ร้านอาหารนะคะทุกคนคือแบบว่าแอบมา late นิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือสั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าอาหารที่เราสั่งเป็นยังไงบ้าง